ตำแหน่งภรรยาถือเป็นการชดใช้ให้เธอ มีเพียงอาหวีที่ควรได้รับความรักจากฉัน อย่างเปิดเผย นายช่วยปิดบังต่อไปเถอะนะ
คืนนั้นวีรู้เรื่องนี้เข้า นายเอ่อตายต่อหน้าเธอ เธอก็ไม่มีวันหันกลับมา
ต้องไม่มีวันให้เธอรู้เด็ดขาด
เซินอุยเฮิงความรักของนายก็คือการหลอกฉันให้ฉันเป็นเมียน้อยตลอดไป ในเมื่อนายจะหลอกฉันทั้งชีวิตงั้นฉันจะทำให้นายรู้ว่าการไม่มีวันหันหลังกลับมาที่แท้จริงมันเป็นยังไง แต่งงานมาสามปีถึงได้รู้ว่าทะเบียนสมรสเป็นของปลอมฉันยังมีสถานะโสดอยู่เพื่อแก้แค้นการหลอกลวงของเซินอุยเฮิงฉันตัดสินใจทำเรื่องเพิกถอนตัวตนและเปลี่ยนชื่อใหม่ซะ
คุณผู้หญิงคำขอเพิกถอนตัวตนและเปลี่ยนชื่อของคุณจะดำเนินการเสร็จภายในสองสัปดาห์ครับ
ได้ค่ะเซินอุยเฮิงอีกสองสัปดาห์ไม่ว่านายจะพลิกแผ่นดินหาก็ไม่มีวันเจอฉันอีกแล้ว
อาวี อาวี เธอไปไหน ทำไมเพิ่งกลับ ฉันตามหาเธอตั้งหลายชั่วโมงแทบพลิกเมืองหาแล้ว
แสดงออกว่ารักฉันขนาดนี้แต่กลับแต่งกับผู้หญิงอื่นแล้วหลอกฉันตั้งสามปีฉันไปช้อปปิ้งมาลืมบอกนายโทษทีนะ
ขอโทษทำไม ฉันไม่ได้โกรธเธอ แค่เป็นห่วงนะ อาวี มานี่สองวันก่อนเธอเพิ่งบอกว่าอยากกินซี่โครงหมูเปรี้ยวหวานกับปลากระพงนึ่งใช่ไหม ฉันเตรียมไว้ให้แล้วนะ ลองชิมดูสิ
อุยเหิงนายเป็นประธานบริษัทพันล้านแต่มาหัดทำอาหารดูแลฉันเองเอาใจใส่ทุกอย่างฉันมีค่าพอให้รักเหรอ
แน่นอนอาวี ถ้าไม่มีเธอฉันคงอยู่ไม่ได้แน่ อีกอย่างโชคชะตาของเราก็ถูกผูกไว้ตั้งแต่สิบปีก่อนนะ
งั้นนายมีแค่ฉันคนเดียวเหรอ
แน่นอนสิฉันสาบานอาวี เธอคือคนเดียวของฉัน ภรรยาคนเดียว แล้วรักคนเดียวของฉัน อาวี พอดีมีเรื่องที่บริษัทอาจต้องกลับไปก่อน งั้นเธอกินข้าวก่อน เดี๋ยวฉันมา
อืม
เดี๋ยวกลับมานะ
นี่นะเหรอที่บอกฉันเป็นคนเดียวของนายถ้าไม่ใช่เพราะวันนี้ทะเบียนสมรสเปียกกาแฟจนเละนายก็คงหลอกฉันแบบเลือดเย็นจนเป็นใหญ่หน้าโง่ไปทั้งชีวิตกันพอดีแน่
ประธานเซินครับ ขออภัยจริงๆ เราดูแลคุณเฉียวไม่ดีพอถึงได้เกิดลื่นล้มในห้องน้ำเดี๋ยวทางเราจะหาคนมาดูแลเพิ่ม จะได้ไม่เกิดเรื่องพลาดแบบนี้อีกครับ
ขอเตือนไว้ ถ้ามีคราวหน้าอีก โรงพยาบาลนี้ถูกปิดแน่
ครับ เราจะระวังมากกว่านี้
แค่เธอถลอกนิดเดียว ก็ทำให้คุณกังวลถึงขั้นจะถล่มโรงพยาบาลแล้ว
เป็นไง ยังเจ็บอยู่ไหม
ฉันผิดเอง ถูกรถชนก็แล้ว ยังอาบน้ำลื่นล้มอีก ทำให้คุณไม่มีเวลาไปอยู่กับคุณหนาน ถ้าเกิดเธอคิดมากจะทำยังไงดี ฉันนี่มันตัวซวย
พูดบ้าอะไร ช่วงนี้รักษาตัวให้ดี ฉันจะอยู่เป็นเพื่อนนะ
แล้วคุณหนานล่ะ
เดี๋ยวฉันเคลียร์เอง เธอไม่ต้องห่วง
ฉันก็แค่
เราเป็นสามีภรรยากัน เราเป็นสามีภรรยากัน ฉันอยู่ข้างเธอถือเป็นเรื่องธรรมดานะ
สามีภรรยาช่างรักกันเหลือเกิน
ต่อไป ห้ามพูดเขาว่าเป็นตัวซวยอีก ลูกประคำนี้ ฉันใส่มาตั้งเจ็ดปี เธอใส่ไว้นะ จะได้ปลอดภัยและสมหวัง
หวีหัง นายดีจริงๆ
ตอนที่ฉันอายุสิบแปดเดินสามก้าวคุกเข่าเดินเก้าก้าวหมอบกราบจนหัวเข่าเลือดซึมฝ่ามือก็ถลอกกว่าจะได้ลูกประคำเส้นนี้ที่ผ่านการปลุกเสกมาแล้ว
อาวี บ้าไปแล้วเหรอ ใครใช้ให้เธอทรมานแบบนี้
ท่านเจ้าอาวาสบอกลูกประคำเส้นนี้จะคุ้มครองให้นายปลอดภัยอายุยืนยาว
อาวี ฉันจะใส่มันไปทั้งชีวิต
ตลอดเจ็ดปีมานี้ นายไม่เคยถอดลูกประคำออก แต่ตอนนี้ นายกลับให้ผู้หญิงอื่นใส่แทน ทั้งชีวิตที่นายว่าก็แค่เจ็ดปีเท่านั้นเอง
ที่รัก ที่บริษัทมีงานด่วน ฉันต้องไปต่างประเทศไม่กี่วัน อย่าโกรธนะ เดี๋ยวกลับมาชดเชยให้
นายจะไปทำงานกี่วันหรือไปอยู่กับเมียไม่กี่วันกันแน่ ช่างเถอะ อีกไม่นานก็ลาขาดแล้ว อดทนไว้ละกัน
ที่รักผมกลับมาแล้ว อวี ดูนี่สิ ดอกไม้ที่เธอชอบที่สุด แถมยังมีเค้กของโปรดเธอด้วย งานที่บริษัทเยอะจนยุ่งสุดๆ แล้วต้องไปทำงานเมืองนอก ไม่มีเวลาอยู่กับเธอ อย่าโกรธเลยนะ
เปล่า ไม่โกรธหรอก งานสำคัญกว่า
ตอนนี้ไม่ยุ่งแล้วอะ อวี งานต่อจากนี้คือปลอบใจเธอปะไปเปลี่ยนชุดนะ ฉันเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ให้
คุณสนใจกว้างจริงๆเพื่อคุณหนาถึงเหมาโถงดนตรีเลย
ได้ข่าวว่าจ้างวงดนตรีตัวท็อปจากต่างประเทศที่เธอชอบมาเล่นเพลงพิเศษเฉพาะเธอทั้งวันเลย
วงดนตรีนั้นค่าตัวพุ่งสูงขึ้นมาก รอบนี้อย่างน้อยต้องใช้หมื่นล้าน
ไม่แปลกใจหรอก คุณสันรักเมีย ใครๆก็รู้อยู่แล้ว
เซินอุยเหิงอยากสร้างภาพลักษณ์แบบนี้เองเหรอ ปล่อยให้ฉันมีชีวิตอยู่ท่ามกลางสายตาที่ใครๆก็อิจฉา ให้เฉียวชิงอี้มีตัวตนอยู่บนทะเบียนสมรสกับเขา
เป็นอะไร ไม่สบายเหรอ งั้นเราไปกันเถอะ ได้ ตามใจเธอเลย งั้นฉันให้ผู้ช่วยหลีส่งของมา ใช่ ตอนนี้เลย เร็วเข้า ของจะถึงแล้ว เพียงฉันพักสักหน่อยนะ แผลเธอเพิ่งหายดีใครใช้มา ฉันบอกให้ผู้ช่วยหลีมาส่ง
ผู้ช่วยหลี่เจรจาโปรเจกต์อยู่ ฉันกลัวคุณหนานจะเจ็บมากและทำให้คุณรอนาน เลยมาส่งให้ค่ะ เมื่อกี้ฝนตกหนักมาก ฉันลืมพกร่มมาด้วย แต่อย่าห่วงเลยค่ะ ฉันดูแลของที่คุณต้องการไว้อย่างดี ไม่เปียกเลยค่ะ
ขอบคุณ ของมาถึงแล้ว
ผู้ช่วยคุณทำไมถึงเป็นเธอ เธอกลับไปจิงเป่ยตั้งนานแล้วนี่
คือ พ่อแม่เธอสุขภาพไม่ดี แถมไม่ค่อยชินกับที่อื่น ฉันคิดว่ามันไม่ใช่ความผิดเธอ เลยให้อยู่ต่อ ฉันไม่รู้เรื่องที่เธอมาเป็นผู้ช่วยฉันนะ เชื่อฉันเถอะ
ฉันเชื่อนายอยู่แล้ว
เดี๋ยวฉันไปด้วยนะ
อย่าเลย คุณหนานอยู่ข้างนอก
อย่าเพิ่งสนเธอ ฝนตกหนักยังมาที่นี่ อยากให้ฉันเจ็บใจหรือไง
ฉันแค่กลัวถ้ารอนานไป คุณหนานจะรู้สึกไม่ดี พอเห็นเธอไม่สบาย นายก็ไม่สบายใจ ฉันแค่อยากให้นายมีความสุข อย่าทำแบบนี้
งั้น อยากให้ทำยังไง
ไปอยู่กับคุณหนานเถอะ ฉันอยู่คนเดียวได้
จริงเหรอ
คุณหนานก็อยู่ข้างนอก ถ้าเกิด
ถ้าเกิดอะไร เธอชอบแบบนี้อยู่แล้วนี่ เอาวี ตลอดชีวิตนี้ฉันจะดีกับเธอ เธอคนเดียวเท่านั้น
เซินอุยเหิง นายบอกดีกับฉัน คนเดียวตลอดชีวิตนี้ แล้วชีวิตของนายมันสั้นขนาดนั้นเชียวเหรอ
ใครกันน่ะ
ก็แค่แมวเองอะ
ไปกันเถอะ ที่รัก ข้างนอก ฝนตกหนัก ชิงอี้ก็ชอบดูการแสดงดนตรีให้เธอดูด้วยไหม ที่รักน่ารักที่สุด อาวี มือฉันเย็นมาก ช่วยอุ่นหน่อยได้ไหม อาวี คอยจับมือฉันไว้ ทั้งชีวิตนี้อย่าคิดปล่อยไปนะ
สุดท้าย นายก็เป็นฝ่ายปล่อยมือฉันไปก่อน
อืม ดีจริงๆ
เมื่อก่อนเธอชอบเครื่องดนตรีนี้ ก็เลยทุ่มซื้อมาให้ ชอบไหม
คุณหนานครับ คุณเสิร์ชอุตส่าห์ตามหาเครื่องดนตรีชุดนี้มานะ บางชิ้นประมูลมาด้วยราคาสูงจากนักสะสมส่วนตัว บางชิ้นก็ยืมมาจากพิพิธภัณฑ์เลยครับ
เอ๊ะ นั่นอะไรกัน
อย่าดึง
ชิงอี้ อาวีอาวี
ปล่อยเจ็บให้ตายเลย บ้าไปแล้วเหรอ ฉายเดี่ยวสู้สามสิบคนอุลตร้าแมนก็สู้ไม่ไหวหรอก
ใครให้นักเลงปล้นเงินรังแกเธอปล่อยไว้ไม่ได้เด็ดขาดอาวี ตราบใดที่ฉันอยู่จะไม่ยอมให้เธอบาดเจ็บเลย
ยังไงก็ต้องโทษฉัน ฉันไม่ควรไปดึงเชือกนั่น ถ้าฉันไม่ไปดึงเชือกนั้น คุณหนานก็ไม่เกิดเรื่อง ลงโทษฉันเถอะ
จะให้ลงโทษจริงเหรอ
อืม ทำผิดก็ต้องรับโทษ มิงั้นฉันนอนไม่หลับแน่
งั้นเรียกฉันที่รักสิ
อะไรนะ
เรียกสิ
ที่รัก
เรียกที่รักแล้ว ก็ต้องเชื่อฟังฉันนะ ฉันมีวิธีจัดการเรื่องนี้ เธอสบายใจได้ กลับไปพักผ่อนเถอะ
อืม งั้นฉันกลับก่อนนะ
อวี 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 ยังเจ็บตรงไหนไหม ขอโทษนะ ตอนนั้นชุลมุนมากเลย ฉันจำผิดคน
แล้วเฉียวชิงอี้ล่ะ
เธอไม่ได้ตั้งใจหรอก แต่เป็นความผิดเธอจริงๆ ฉันลงโทษเธอสถานหนักแล้ว งั้นเรียกฉันที่รักสิ
เรียกว่าที่รักคือการลงโทษเหรอ <laughs> ก็จริงมั้ง ลงโทษสถานหนักจริงๆ ฉันหิวแล้ว
อาวี ฉัน
ฉันหิวแล้ว
ได้ เดี๋ยวฉันไปซื้อของกินมาให้ รอแป๊บนะ
มีแต่ความรัก ถึงทำให้คนเสียสติ ความเกลียดจะทำให้คนทะเลาะกัน ตอนนี้ฉันสำหรับนายไม่รักและไม่เกลียดแล้ว ยินดีต้อนรับคุณนายกลับบ้านค่ะ
ยินดีต้อนรับคุณนายกลับบ้านค่ะ
นายจัดการเหรอ
อืม ฉันจัดการเอง ถึงเธอพักฟื้นที่โรงพยาบาลมาหนึ่งสัปดาห์ แต่หมอเตือนว่ากลับบ้าน ต้องพักผ่อนดีๆเลยมาดูแลเธอ
อืม
อาวี อันนี้ฉันออกแบบให้เธอโดยเฉพาะสันอี้เหิงรักหนานวีตลอดชีวิต
คุณนายดูสิคะ ของขวัญที่อยู่บนโต๊ะทั้งหมดเป็นของ limited บางชิ้น คุณผู้ชายประมูลมาด้วยราคาสูงมากนะคะ
คุณนายโชคดีจริงๆค่ะ
ยังโกรธอยู่เหรอ อาวี ขอสาบาน ตอนนั้นฉันจำผิดคนจริงๆ เอางี้ที่รัก บอกมา ทำอะไรถึงให้อภัย ฉันยอมทำทุกอย่าง
ได้เลย ไล่เฉียวชิงอี้ออกไป
ครอบครัวเธอยากจน พ่อแม่ก็ป่วย ทำแบบนี้ใจร้ายเกินไปไหม
แต่เมื่อกี้นายยังบอกยอมทำทุกอย่าง
แต่ร่างกายเธอ
คุณสัน คุณสันช่วยฉันด้วย มีคนจ้างพวกนักเลงที่จะทำร้ายฉัน
ว่าไงนะ เธออยู่ไหน ฮัลโหล
ขอโทษค่ะ หมายเลขที่คุณเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ กรุณาติดต่อใหม่ค่ะ
เอาวิ เฉียวชิงอี้อยู่ไหน
ฉันจะรู้เรื่องนั้นได้ยังไงล่ะ เซินอุยเหิง แค่โทรมาทีเดียวก็ร้อนรนขนาดนี้ สรุปพวกนายเป็นอะไรกัน
นี่มันความเป็นความตายคนเลยนะ แต่เธอยังหึงอีกเหรอ
หึงเหรอ นายต่างหากมาถามเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับฉันด้วยซ้ำ
นันวี ฉันบอกว่าลงโทษไปแล้ว ยังต้องการอะไรจากฉันกันแน่ ทำลายศักดิ์ศรีผู้หญิงแบบนี้มันเลวสุดๆ ฉันถามครั้งสุดท้าย เฉียวชิงอี้อยู่ไหน
ฉันก็จะตอบครั้งสุดท้าย ฉันไม่รู้หรอก
เหมือนฉันไม่รู้จักเธอเลย เช็คภาพวงจรปิด หา location สุดท้ายของชิงอี้
คุณผู้ชาย คุณนายล้มไปแล้วค่ะ
ไหวไหมคะ ไปโรงพยาบาลไหม
ไม่ต้อง พันแผลลวกๆพอ
ทำยังไงกับของพวกนี้คะ
ไม่เป็นไร ของพวกนี้ ทิ้งไปให้หมดเถอะ พวกเธอ เอาของของฉันในวิลล่าหลังนี้ เก็บมาให้หมด แล้วทิ้งที่ถังขยะไปซะ แล้วห้ามบอกอะไรกับเซินอุยเหิงเด็ดขาด ได้ค่ะคุณนาย เซินอุยเหิง รักทั้งชีวิตของนาย ที่แท้มันสั้นขนาดนี้เองเหรอ ทิ้งให้หมด งานของพวกเธอเสร็จแล้ว ต่อไปไม่ต้องมาอีก กลับไปเถอะ ค่ะ
ค่ะ
ความทรงจำที่คิดว่าล้ำค่า ตอนนี้นายก็ไม่สนใจแล้ว ฉันจะเก็บไว้ทำไม ปล่อยให้เป็นขยะอยู่ในถังไปเถอะ
คุณเซินคนร้ายถูกจับมาแล้วนี่คือหัวหน้านักเลงที่คุณหนานส่งมารังแกคุณเฉียวครับ
หวีเหิง ช่างมันเถอะนะ นายมาช่วยทันแล้ว แถมฉันก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไร
ไม่ได้ ฉันไม่ลงโทษอาวี แต่จัดการคนของเขาแทนเพื่อให้หลาบจำซะ ให้เธอไม่กล้าทำแบบนี้อีก
ที่แท้ ทั้งหมดก็เป็นฝีมือของเฉียวชิงอี้ ที่จัดฉากตบตาขึ้นมา ก็เพื่อให้เซินอุยเหิงลงโทษฉัน แบบที่ไม่ทันรู้ตัว
งั้นก็เบาๆหน่อย ยังไงก็เป็นคนคุณหนาน
เบาเหรอ ไม่มีทาง มันรังแกเธอ ฉันจะทำให้มันรู้ซึ้งถึงการทรมานแบบตายทั้งเป็น
เซินอุยเหิง
พอแล้วหวีเหิง อย่าลงโทษอีกเลย
ยังไม่จบ กล้ามารังแกคนของฉัน แกก็ต้องชดใช้อย่างสาสม หนึ่ง สอง สาม เก้าสิบเก้า ไปเถอะ
เซินอุยเหิง
อาวี
โอ๊ยหวีเหิง ฉันเวียนหัวมาก
อดทนหน่อยนะ เดี๋ยวรีบพาไปโรงพยาบาล ไป ที่รัก ที่ผ่านมาฉันผิดเองไม่ควรโกรธเธอ ฉันแค่ไม่อยากให้เธอทำผิดช่วงนี้ ฉันอยู่โรงพยาบาลดูแลฉิงอี้เลยจะไม่กลับบ้าน พอเขาหายดีแล้วถึงกลับไปนะ
เซินอุยเหิง แกทำฉันซี่โครงหัก เหยียบเท้าฉันกระดูกแตก แกยังทำตัว เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเรียกฉันที่รักเนี่ยนะ
คุณหนานคำขอถอนตัวตนและการเปลี่ยนชื่อของคุณได้รับการอนุมัติแล้ว มีผลตั้งแต่วันนี้ค่ะ
ดีมาก ฉันจะจากไปที่นี่ได้แล้ว
อาวี ในจี้คอนี้มีกล้องติดอยู่ ฉันต้องรู้ทุกวินาทีว่าเธออยู่ไหน
โห ใส่ใจฉันจังเลย
แน่นอน
เซินอุยเหิง แค่นายเช็คกล้องวงจรปิดฉันก็จะรู้นายเอง ที่ผลักฉัน ลงสระซ้ำแล้วซ้ำเล่า นายเอง ที่ตีฉันเก้าสิบเก้าที และนายอีก ที่เหยียบกระดูกนิ้วฉันจนแหลก
อาวี พอเธอเรียนจบ เราก็แต่งงานทันทีเลยนะ
ฝันไปเถอะ
นี่อาวี ฉันจะรักเธอคนเดียวตลอดไป
จากนี้จะไม่มีหนานอุยที่จะร้องไห้ให้เซินอุยเหิงอีกต่อไปแล้ว